มีสองมงอะค่ะคือเราต้องเลือกดีๆหมายความว่าเราต้องรู้ว่าวันนี้เราต้องการอะไรแล้วก็เวทีต้องการอะไรดังนั้นเนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบในการที่เรามีสองมง
อืม
การที่เราจะเลือกสาย performance เข้าไปทั้งคู่เนี่ยมันก็ นึกออกใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยมันก็ เรียกว่าลดความเสี่ยงด้วยการเลือกคนที่แบบเด่นไปทั้งสองทางดีกว่าค่ะ
แล้วเฌอเอมเป็นไงคะวันนี้ได้มงแล้ว
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจริงๆที่มาประกวดเนี่ยคือเอมอยากประกวดให้จบสักครั้งในชีวิตทำให้มันไม่ค้างคา อันนี้ก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะแล้วพอมัน complete อะค่ะ ตอนที่เพื่อนรับรางวัลเนี่ยค่ะบอกตรงว่าเรามีความสุขมาก เราไม่รู้หรอกว่าเราจะมงไหมหรือว่าจะได้รอง แต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันจบวันนี้แล้ว เราทำดีที่สุด เราอยากไปเต้นกับเพื่อน เราอยากไปกอดเพื่อน โอ้โหมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยค่ะวันนี้
อื
แล้วกระแสของตอน
ม
prelim อ่ะเขาบอกว่าเฌอเอมเดินไม่ได้
วันนี้พื้นแรงมากเป็นไงล่ะวันนี้
จริงไหมที่
แรง
เราถามว่า
พื้นแรงมาก
จริงไหมแล้ววันนี้เดินดีขึ้นจริงไหมเขาบอกว่าเฌอเอมเล่นเกม
อืม
คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าครึ่งนึงอ่ะเอมมีความรู้สึกว่าเราอยากจะลองเป็นแคทดูสักครั้งถ้าใครจำแคทได้นะคะ <laughs> คือเอมก็เป็นอย่างนั้นด้วยส่วนตัวแล้วเอมมีความรู้สึกว่าคนเราเนี่ยมีหลายด้านคือผู้หญิงคนนึงอะค่ะจะดูฉลาดเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่ต้องเป็นคนเงียบขรึมหรือว่าจริงจังคือเอมอะเต้นไม่เก่งนะแต่ว่าวันนั้นเอมมีความสุขมากเหมือนกันเพราะว่าเอมเต้นจบเพลงแรกคือไอ้เจ้าร่มแดงแสนน่ารักของเราแล้วตอนเดินเนี่ยก็คือบอกเลยว่าม่วนมากมันอาจจะดูไม่ได้สวยงามนะคะในสายตาของทุกคนแต่ว่าผู้สูงอายุเกิน60จะชอบพอเพื่อนแม่บอกว่าเขาเดินได้ชมดชมอยอ่อนแอนอรชรมาก
อืม
target group แต่ก็คือจริงๆเอ็มเดินอย่างวันนี้อยู่แล้วค่ะเอ็มแค่รู้สึกว่าเราก็อยากทำทุกทางเนาะแล้วในอนาคตนะคะเอ็มเชื่อว่าเอ็มยังพัฒนาได้อีกมันไม่เกี่ยวกับว่าเราเป็นนางแบบเราถึงไม่มีจริตนางงามหรือว่าเอ็มต้องเป็นคนเท่เพราะฉะนั้นไม่ห้ามยิ้มห้ามเต้นมันคือเวลาค่ะแล้วอีก4 เดือนต่อไปจะพิสูจน์ให้ดูค่ะว่าเอ็มเดินได้มากกว่านี้
อืมเลิศ
แล้วยูยี่ล่ะคะลูกสาววันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ดีใจมากค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆคือด้วยความที่เราเคยได้ตำแหน่งมาแล้ว
ปังปังจริงๆปัง
ฟัง ด้วยความที่เราเคยได้ตำแหน่งมาแล้วตอนปี 2016 ใช่ไหมดูมาสร้างตำนานบทใหม่ค่ะจากม้าระยองสู่ม้าลำปาง
แต่เวทีสวยมาก ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากจริง
เดี๋ยวให้เด็กๆฝากให้เป็นแฟนช่วยเชียร์เราด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงอ้อไม่ได้จ้ะ
หนูแค่เอียงก็ได้หนูแค่เอียงหนูแค่เอียง
โอเคโอเคแบ่งกันเนาะแบ่งกันเนาะ
เอียงไปอ่ะเอียงไปก็ได้
ๆอ่า
ฝากเลยค่ะฝากเลยค่ะ
เอ็มเหรอก็เอ็มขอฝากทั้งลำพูนลำปางนะคะในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนฝากทั้งการเชียร์แล้วก็ที่สำคัญคือฝากโปรเจกต์ที่เราจะทำต่อไปนี้เพราะว่าแม่ชี่แล้วก็PDทุกคนนะคะรวมถึงทีมงานมี
เองเถอะก็ได้
passion ในการที่จะนำศาสตร์นางงามเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับชุมชนจริงๆเราเป็นเมืองรองมาตลอดคนคิดว่าลำพูนเป็นทางผ่านลำปางอาจจะเจริญกว่านิดนึงแต่ก็ไม่สามารถจะสู้เมืองใหญ่ในภาคเหนือเมืองอื่นได้แต่ว่าปีนี้ค่ะทีมของเราจะทำให้เห็นว่าเรามีศักยภาพมากกว่าในวงการนางงามเราจะเป็นไอคอนของชุมชนเราจะเป็นจุดรวมใจของจังหวัดทั้งสองจังหวัดเพราะฉะนั้นขอฝากทั้งเฌอเอมยูยี่และที่สำคัญคือPD พิกซี่และทีมงานทุกท่านของเราด้วยค่ะ
เย้
อะไรนะคะ โอ้ยสุมาเจ้า
<laughs> สวยมากเจ้า
พี่ชี่ฝากให้แฟนๆช่วยเชียร์หนูเอียงเอียงเอียงไปก็ได้ค่ะเอียงไปอ่ะเอียงก็พอ
ที่
เดี๋ยวฝากทุกคนด้วยนะคะที่ช่วยเชียร์ยูยี่ด้วยเพราะว่าด้วยความที่ยูยี่เนี่ยยังเป็นนางงามนอกกระแสอยู่ยูยี่อยากให้แม่ชี่เนี่ยภูมิใจในตัวหนู ว่าหนูเองเนี่ยจะสามารถทำให้ตัวเองมีกระแสได้ แล้วก็ทำให้แม่เนี่ยภูมิใจในตัวของหนู ที่แบบได้เข้ามาเป็นตัวแทนของแม่ได้เข้ามาเป็นตัวแทนของจังหวัดลำปางอยากให้ชาวลำปางภูมิใจในตัวหนูคอยติดตามหนูด้วยคอยให้กำลังใจคอย support แล้วก็คอยให้กำลังใจแม่ชีที่ดี
อืม
ที่แสนดีของเราคนนี้ค่ะ
อืม
คือด้วยความที่ เราห่างการประกวดมานาน คนไม่คิดว่าเราจะกลับมาประกวดอีกด้วยซ้ำพอเรากลับมา
อืม
มันมีกระแสบ้าง ไม่มีกระแสบ้าง ถามว่าแบบ พอมันมีเรื่องพี่เอมเข้ามาว่าแบบลงจังหวัดเดียวกัน พอมันมีเรื่องนางงามมีกระแสอย่างเงี้ย ถามว่าน้อยไหมหนูรู้สึกว่าเฉยๆเพราะว่า เรามาเรารู้อยู่แล้วเป้าหมายเราคืออะไร ใช่ใช่ค่ะ
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าพี่เอมไม่ใช่คู่แข่งของหนู พี่เอมคือคนที่จะได้มงอีกมงหนึ่งแน่นอน คู่แข่งของหนูหนูหาเอาในกองก็ได้ ไม่ใช่เรื่องยากเลย
โอ้ย
ตบมือหน่อยตบมือให้น้องหน่อย
เออ
จริงๆเราเป็นฝาแฝดกันด้วยนะคะเชอเอม
ใช่
แปด
ยุยี่ค่ะน้ำหวาน
ที่จริงในกองมีฝาแฝดมา3 คนค่ะ คนชอบเรียกชื่อผิด
อื
ค่ะบางวันยุยี่ก็เป็นเชอเอมบางวันเชอเอมก็เป็นยุยี่
ม อื
ใช่ค่ะพี่
ม
อ่ะพี่เสื้อม่วงถามก่อน
ครับ
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
ใช่ใช่
<laughs>
ค่ะ เดี๋ยวจะมีตื่นเต้นกว่าวัน prelim อีกค่ะ
โอ้ย
มีอะไรเซอร์ไพรส์
หลังจากนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างไหมครับ
กองเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับพี่ๆสื่อทุกคนค่ะ
ก็คิดว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ก็น่าจะเริ่มแต่พรุ่งนี้เลยค่ะ รอติดตามได้ค่ะ
เพิ่มเงินรางวัล
<laughs> เพิ่มเงินรางวัล
ได้ค่ะ
ใครอยากถามอะไรอีกไหมคะ
งั้นขออนุญาตขึ้นไมค์นะคะก่อน
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมันมีอันนี้ของทานยาอันนี้ โอ้ อะไรวะ
อันนี้18
จริงๆเราก็มี18คนนะคะทางเพจน่าจะทำมงกุฎให้คนละอัน
แล้วก็เป็น
น้ำหวานขอ
18 มงกุฎ
อ่ะตามนี้นะไอ้บุมจะรีวิวเจ้าเชอเอมให้ดู
เดี๋ยวให้ช่างกอง
เชอเอมเนี่ย
ขอทัชจมูก
ยืนใกล้ๆหน้าเนียนเหมือนน้องเทียนเลย
ทัชจมูก
สวยขึ้นเยอะมาก
อุ้ยคุณปอเปีย ชุดทอง
และเขาดูเป็นธรรมชาติ
วันนี้ว่าไงคะเปิดใจสักหน่อยไหม1 ชั่วโมง
ฉันบอกเลย
พอหิวค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนอ๋อต้องถ่ายรูปโอเค
เธอ
กับเพจนางงามที่รัก
นางสวย
วันนี้
ทุกท่านเนี่ยเอ็มก็ต้อง
มาก
เอมสวยมากจริงๆสวยมาก
ฝาก ลูกสาวทั้งสองคนด้วยนะคะ
สวยมาก เขาสวยและเขาเป็นธรรมชาติมากเขาสวยมากเธอ
เออ
เนี่ยหน้าโคตรเนียน
คนอยู่ในเกมของเฌอเอมใช่ไหมที่ผ่าน
ทีบอส sorry
เอาชุดว่ายน้ำรอบ
มา
อ่านไม่ทันนะ
ไหน
เอา
<laughs>
วันนี้ที่ใส่ชุดที่เป็นแบบเพชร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 
อ๋อ
เชอคนนี้แหละเต็งมง
สรุปก็เดินดี นี่นา
แต่จริงๆก็เดินอย่างนั้นมาตั้งแต่ต้นแล้วคืออันนี้เอ็มพูดจริงๆว่า
บอกเลย ฉันไม่สงสัยใน
วันนี้เดินดี
body นางไอ้บูไม่สงสัยใน body เฌอเอมเลยคือถ้าเราสงสัยอ่ะเราจะมีความแบบเออจะได้ไหมแต่เนี่ย
ตัวเอมอะอยากมองอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วคือเอาตรงๆนะเรามาประกวดอะค่ะสิ่งสำคัญคือเรา enjoy เรามี moment ที่สำคัญ
body ของเขาแบบ เหมือนน้องเทียนมาก
ฮะ
มันไม่ใช่แค่ว่าโอเคคุณชนะคุณ
หน้าแบบละเอียดมากผิ
พ่ายแพ้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณล้มเหลวจังแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทั้งวัน
วเฌอเอมละเอียดมาก เหมือนน้องเทียน
prelim วัน final หรือวันนั้น
และน้องมีความ relax น้องแบบ relax อะ
เอ็มคิดว่ามันควรจะเป็นความ
น้องเป็นตัวของตัวเองอะ ไม่ต้องมา keep ลง keep look อหย่างแบบเนี้ย
ทรงจำ
ความทรงจำกับความสงสาร
ที่ดี
คือที่เรามาให้ดู
มารวมกัน
ในชีวิตของเอมค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราได้ลองเนี่ยเราอยากลอง
น้องเนี่ยเพราะว่า สำหรับเราเขาคือ
หนูไม่เคยเต้นเลยนะที่บอกเปียหนูไม่เคยเต้นได้วันนั้นหนูเต้นร่มแดงเสร็จใช่ไหมหนูไปลองโยกบนแคทวอล์กอะ
คนเต็งมงครับ มงทอง เขาไม่ใช่แค่ที่ 10ที่ 5
สนุกมากไม่เคยสนุกขนาดนี้มาก่อนจนเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนึงอะ
เขาคือมงใหญ่ เพราะอะไรครับ
มีได้หลายมุมนะ
ไม่อวยไส้แตกนะครับ
มันไม่ใช่เราไม่ชอบอะไรแบบนี้นะเราชอบมากเราอยากให้คนรู้ว่าตัวเราอะมีอะไรเยอะที่สำคัญก็คือ
เดี๋ยวเขาไป ฝึกได้ค่ะไปฝึกได้ไปฝึกได้
อันเนี้ยหนูพูดตรงๆคนชอบบอกว่ามิสแกรนด์เนี่ยสวยแต่ไม่ฉลาด
ไม่แน่ใจจะไม่ถามบอส
ความจริงแล้วมันไม่เกี่ยวมีหลายคนบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้เฌอเอมต้องเอิกอาร์ด้วยเขารอเขาตลกน่าภูมิใจหรอ
แต่บอสจะให้มงใหญ่กว่าคนเวนู้นเก่าไหมนะ
หรือว่าเป็นนางพญาเหมือนเดิมได้ไหมความรู้สึกของเอมมันก็คือ
ไม่เกี่ยวครับ บอกเลยว่าบอสไม่เคยคิด
ผู้หญิงคนนึงจะเป็นยังไงอ่ะไม่เกี่ยวกับความคิดสมองเขา
ถึงเขาจะชอบพูดแบบว่าห้ามเวนั้นมาแบบว่าพอสุดท้ายแล้วถ้าเด็กน่ารักเขาให้
เอมอาจจะมี moment ที่จริงจังแบบนี้แต่ขณะเดียวกันเอมก็ขี้เล่น
คุณเห็นมีไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะมิสแกรนด์คือที่ที่รวมผู้หญิงที่มีชีวิตจริงทำไมเราถึงจะ
มีมีอ่ะ
เป็นอย่างนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ได้เราต้องห่วงเหรอผู้หญิงที่ดีควรจะเป็นยังไงผู้หญิงที่ดีคือผู้หญิงที่มั่นใจผู้หญิงที่มีความสุข
บอสก็ไม่ได้สนใจ ไม่ ต้องห่วงครับว่าเขามาจากเวทีนู้น
จำ
อีกด้านหนึ่งที่ฉันช็อกมากคือ
อย่าลืมว่าฟังนะ สำหรับเรามองว่า
เวลาว่างของนาง cast เกมนะ
ถ้าเขาให้มง
<laughs> ฝึก cast
นางเป็นนัก cast
เชเอมอ่ะ
เกมค่ะชอบเล่นเกมใช่
เกม เออ
คือกันบอสนะคือศักยภาพเชเอมมีจริงบูมบอกเลย
แล้วยังไงวันนี้แบบว่าตอบคำถาม เวลาเนี่ย
ฐานแฟนคลับ
หมดลงไปแล้วอ่ะถ้าเวลายังไม่หมดเราอยากจะ complete คำตอบยังไง
มีสติภาษาอังกฤษดูผิวดีมาก
อ๋อจริงๆก็ต้องยอมรับนะว่าชินกับครึ่งนาทีมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็
มีความเป็นควีนแล้วก็
ฮะ
แอบนับอยู่ในใจนับ
ฟาร่า
แต่โชคดีมันตัดตรงประโยคที่มันจบพอดีก็เลยดูไม่ค่อย
<laughs> เดี๋ยว
ให้ดูเลยว่า
ออกเท่าไหร่
คำถามคือ
ตาหยาบมาก
เกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับคอมเมนต์เชิงลบของแฟน
ผิวละเอียดละเอียดมาก
ต่างๆ
นางงามใช่ไหม
คือน้องเทียนอ่ะ
ขอบคุณคนก่อนแล้วกัน
น้องเทียนกันเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบหน้าละเอียด
อะไรหลายคนบอกว่าอยากฟังต่อ
ในเมือง
อ๋อได้คือจริงๆแล้วอ่ะตอนนั้นเราก็ตกใจนะ
ใน เมืองจังหวัด
อือฮะ
พอเรามีความรู้สึกว่า
ในเมืองจังหวัดแล้ว
ถามวันนี้ตอนนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีเรื่องอยากพูดเยอะมากนะเอ็ม
เพราะเราโดนมาเยอะด้วยใช่ไหมล่าสุด
สะสมต่อเนื่องตอนล่าสุด
อันนี้ไม่เข้าใจครับพิมพ์
เดียวน้อยๆ แต่มีความรู้สึกว่าล่าสุดค่อนข้างน่าสนใจในเรื่องของทัศนคติของสังคมผู้หญิงก็เลยอยากบอก
ตามนั้น ไม่ได้อ่านให้ดูเฉยๆเนาะ ก็ประมาณนี้เลยจะ
แต่หลักๆแล้วว่าค่ะเอมมีความรู้สึกว่าทุกคนจะคิดว่าบุคคลสาธารณะเนี่ยต้องเป็นด้านใดด้านหนึ่งหรือว่าสถานการณ์นั้นน่ะมันจะเป็นสถานการณ์ง่ายๆที่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมไม่พูดเสียงเบาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าคุณอยู่ในหอคุณจะรู้ว่าปัจจัยประกอบมันเยอะมาก
ตีหนึ่งแล้ว
ค่ะ หลาย ๆ คนทำทุกอย่างเนี่ยมันก็มีเหตุผล เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ต้องออกมาอธิบายหรือมีจังหวะที่จะอธิบายได้ เอมว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำความเข้าใจได้เลยนะคะ ก็คือ empathy คือหนึ่งมีเห็นใจกันสองก็คือถ้าสมมติเราอาจจะไม่เข้าใจอ่ะแต่เราก็ต้องยอมรับด้วยว่าทุกเรื่องเราไม่อาจจะไม่ได้เข้าใจหรอก แต่เรามีสิทธิ์ที่จะสามารถเคารพหรือเว้นพื้นที่ให้เขา เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เข้าใจทุกเรื่องในชีวิตเอ็มก็ไม่ใช่คนที่เข้าใจทุกเรื่องในโลก แต่เอ็มมีความรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องอะแค่เคารพการตัดสินใจเคารพสถานการณ์แล้วรู้ว่าเขาเองก็คงมีเหตุผลพอ ซึ่งอันเนี้ยฝากถึงนางงามทุกคนเพราะว่าแกรนด์แข่ง 77 จังหวัดเราจะแข่งเยอะ ไม่อยากให้ ผู้เข้าประกวดคนไหนเลย รู้สึกไม่ดี มันก็ต้องมีบ้างผู้เข้าประกวดเองก็ต้องแข็งแรงนะคะ แต่ว่าเอมอะอยากให้ทุกคนมี moment ที่ดีกับนางงาม อย่าจำภาพลักษณ์ที่มันด้านลบ หรือว่าอย่าจำภาพลักษณ์ที่มันรู้สึกว่าเราหดหู่กับการคอมเมนต์ เพราะว่าบอกเลยว่าคนคอมเมนต์เป็นร้อยอะไม่เท่าคนที่รักเราในสิ่งที่เราหรือแมน
จริง